ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนจากไอซแลนด์ค่ะ วันนี้นะคะก็ยังเที่ยวกันอยู่เลย ขับรถมาจากเรคยาวิกนะคะ เกือบ 200 กิโลเมตรละ พาโอริโอเปลี่ยนที่เดินค่ะ เนี่ยวันนี้นะคะ เนี่ย โอริโอ โอริโอ อุ้ยสนุกที่สุดเลยนะ <laughs> เนี่ยน้องหญิงนะคะ พาทุกคนมาชมธรรมชาติค่ะ ทุ่งกว้างแสนกว้างเลยค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย น้องหญิงจำชื่อไม่ได้ค่ะตรงนี้ แต่ว่าอยากให้ทุกคนชมบรรยากาศค่ะ ว่ามันแบบว่าสวยมากอะค่ะ เนี่ยเห็นไหม นี่คือธรรมชาติอันแสนสวยของไอซ์แลนด์นะคะ เห็นไหมคะ อุ้ยโชคดีมากเลย มีแดดด้วยอะ 17 องศาค่ะ หายใจแบบ อุ้ยโล่งปอดกันไปเลยค่ะ เนี่ย เห็นไหม เนี่ย พาลูกสาวท่องเที่ยวขับรถเล่นค่ะ แล้วก็มาเจอจุดสวยๆนะคะ ตรงนี้นะคะ น้องหญิงจำชื่อไม่ได้เลยค่ะ ที่ป้ายนะคะ เห็นไหม สวยมากเลยค่ะ เนี่ยเลยเอามาฝากทุกคนอีกนะคะ เนี่ยเห็นไหม น้ำนี่ใสมาก ใสจริงๆ ใสกิ้งๆเลยแหละ เนี่ยน้องหญิงจะไปถ่ายตรงแม่น้ำใกล้ๆนะ ใสมากเลยดูสิ โน่นโอริโอไปโน่นตึกกับพ่อแล้ว เนี่ยมองจากตรงนี้นี่สวยจริงๆเลยอ่ะ สวยแบบสวยสุดๆอ่ะ ใครอยากรู้ว่าธรรมชาติสดชื่นเป็นแบบไหน อากาศบริสุทธิ์เป็นแบบไหนก็มาเที่ยวไอซ์แลนด์นะคะ Pollution 0% ค่ะ มาฟอกปอดกันนะคะเนี่ย น้องหญิงเลยเอาบรรยากาศสวยๆมาฝากกันก่อน อุ้ยมันสวยจริงๆค่ะ เห็นไหม แดดออกเรื่อยๆ โอ้ย 17 องศาเจ้าค่ะ เลิศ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  สวยจริงๆค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการชมคลิปนะคะ น้องหญิงลาไปก่อนค่ะ อะไรล่ะ สามีล่ะ <laughs> ว่าอันนี้ <laughs> กุมมี่เจอ credit card ของใครไม่รู้ค่ะ Is someone credit card? เดี๋ยวค่อยเอาไปให้ที่ศูนย์นักท่องเที่ยวค่ะ เผื่อของใครค่ะ อุ้ยแดดออก 17 องศาค่ะ สวยมาก ว้าย สวยมาก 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 เอามาฝากทุกคนกันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการชมคลิป ลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ